สวัสดีครับ Guitar Coach Shop นะฮะวันนี้ก็มาถึงแล้วกับ กีตาร์ที่โพสต์ภาพนิ่งไปเมื่อประมาณเดือนกว่าๆแล้ว ตอนนี้มาถึงแล้วมาชมกันนะครับ เป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันครับ ตัวนี้บอกได้เลย โคตรแจ๋วเลย นี่ ตัวนี้เป็น PRS Custom 24 แต่เป็น Limited เพราะว่าสีเห็นไหมครับ สีเป็นซาติน เป็นเคลือบแบบซาติน ซึ่งไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่มันจะเป็น gloss ใช่ไหมครับ แล้วก็ ข้างหลังก็คือเป็นซาตินแต่เป็นสีดำ ปี 2016 Ten Top นะครับ เดี๋ยวลองมาดูใบกันหน่อย ดูใบนะครับ นี่ ใบก็คือ นี่ครับ มันเป็น PRS Custom Limited นะครับ นี่ใบมัน อันนี้คือใบก็คือเป็น custom จริงๆเป็น custom order ถือว่ามี ใบนก ลองดูใบนี้ PRS Custom 24 Limited Edition เห็นไหมครับ โอเค ครับผม ก็ ใครสนใจก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ สวัสดีครับ